สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะออกมานำเสนอนโยบายยุทธศาสตร์แผนงานโครงการสำคัญด้านการศึกษา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ ค่ะดิฉันนางสาวอธิกาบินหวันรหัสนักศึกษา 047 ค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวอิสริน เคสนันค่ะรหัสนักศึกษา 057 ค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวพิทยารัตน์ สมหมายรหัสนักศึกษา 045 ค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวพิรานาสุนทานูรหัสนักศึกษา 661135046 ค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวรัฐวดีมีสุขรหัสนักศึกษา 042 ค่ะ
ตัดก่อนกันเลยก่อนเลยอัดอยู่ไหม ค่ะข้อที่หนึ่งนะคะ พระบรมนโยบายรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 นะคะ รัชกาลที่ 9 นะคะ การพัฒนาเพื่อพัฒนาเยาวชนค่ะ การศึกษาต้องมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมค่ะ เน้นความพอเพียงและนำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะส่วนรัชกาลที่ 10 นะคะ พัฒนาการศึกษาเพื่อความมั่นคงมั่นคงยั่งยืนค่ะ ส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต การสร้างความรู้คู่คุณธรรมค่ะ
นโยบายด้านการศึกษาของรัฐบาลและกระทรวงการศึกษานะคะ รัฐบาลนะคะ เน้นการเข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียม กระทรวงการศึกษาธิการนะคะ คือการปฏิบัติการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยี พัฒนาหลักสูตรที่ทันสมัย
ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีด้านการศึกษานะคะ ก็จะมีสร้างคนไทยให้มีความรู้และทักษะที่แข่งขันได้ค่ะ ส่งเสริมการศึกษาเพื่อสร้างนวัตกรรม พัฒนาทักษะที่สอดคล้องกับยุคดิจิทัลนะคะ แล้วก็การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่น การส่งเสริมการศึกษาเพื่อสร้างโอกาสในท้องถิ่น สร้างเครือข่ายการเรียนรู้ที่เชื่อมโยงโรงเรียนและชุมชน การพัฒนาหลักสูตรที่เหมาะสมกับบริบทท้องถิ่นค่ะ
แผนงานและโครงการสำคัญด้านการศึกษา โครงการพัฒนาโรงเรียนประจำตำบล การพัฒนาทักษะด้าน AI และ Coding สำหรับเยาวชน การปรับหลักสูตรพื้นฐานให้เน้นทักษะอนาคตค่ะ SDGs เกี่ยวกับการศึกษา เป้าหมายนะคะ สร้างโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ สนับสนุนการศึกษาเพื่อเทคโนโลยีที่ยั่งยืน ลดอัตราการออกกลางคันของเด็กในทุกระดับการศึกษาค่ะ
การศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ การผสมผสานหลักสูตรที่เน้นสิ่งแวดล้อมและสังคม เพิ่มโอกาสการเรียนรู้ตลอดชีพค่ะ
สำหรับวันนี้กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ